แบบว่า
ตอนนี้มีซีรีส์อะไรน่าดูบ้างไหมมีใครแนะนำอะไรบ้างไหม
เดาๆ
Microphone activated.
เพิ่งดู Lovely Runner จบ
เรื่องเนื้อหนูวะหนูวะคนหนูนะ
หนุกหนุกหนุกเอ้า
ซอนแจน ซอนแจนอ่ะ
เอ้า แล้วพี่ดูแล้วเหรอ
เออซอนแจนอ่ะ ไม่รู้จักเหรอ
รู้จักซอนแจแต่ซอนแจนน่าจะไม่รู้
ซอนแจน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหพี่ว่ายน้ำมาทางชีวิตน้อง
ในขอเช็คเช็คไหล่หน่อยดิ
<laughs> อาจจะเอาผีเสื้อหรือจะเอากบว่ามา
<laughs> พอพอพอพี่แจน
เอ้าเฮ้ย
เอาดีพี่พูด <laughs> เอาพี่ก็
ว่าไอ้ผูไม่ใช่ละ
แนะนำซีรีส์ดิ
<laughs> พี่ไม่ค่อยได้ดูเลยช่วงเนี้ย
ถึงคิวพี่แล้ว
พี่ไม่ค่อยได้ดูจริงๆ พี่ไม่ได้ดูมานานแล้วซีรีส์อ่ะ
แนะนำหนัง
โหไม่ได้ค่อยได้ดูมานานแล้วพี่
ใช่เหรอ
จริง
ไม่มีใครกล้ากูเลยไงวะ
เออว่าไป
แกนปะ
ครับ
พี่อูแล้วพี่ดูยัง Lovely Runner
ไม่ได้ดูเลยคืออะไรเกี่ยวกับว่ายน้ำเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นซีรีส์เกาหลี แบบ
เกี่ยวกับว่ายน้ำใช่ไหม
แบบโรแมนติกอะไรประมาณนี้แหละ
เออมันไม่เกี่ยว
พระเอกเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเหรอ
มันไม่เกี่ยว ก็ใช่ส่วนหนึ่งแบบต้องไปดูอ่ะ
Lovely Runner เหรอ
อย่า
ง่ายๆคือข้ามอะไรวิ่งข้ามผ่านกาลเวลาแล้วกัน
เฮ้ย
ไม่ก็พูด
<laughs>
ย่อๆเฉยๆย่อๆเฉยๆเวลาไหนอะ
<laughs>
4 ทุ่มเที่ยงคืนเงี้ย อันนี้ย่อแบบย่อสุดแล้ว
โดน spoil ไม่ spoil ไม่อยากดูละ
ไม่ได้ spoil แค่บอกไอ้นี่ต้นเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรเฉย
รู้หมดแล้วเนี่ย รู้หมดแล้วว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้ามเวลาเนี่ย
ๆไม่เดี๋ยวมึงเข้าไปเดี๋ยวมึงก็รู้เองว่ามันข้ามจริง
รู้หมดแล้วเนี่ยพี่
แต่ไปดูดำเนินเรื่องเอาเองไงว่าดำเนินท่าไหนท่าหมาหรือว่าท่าเฮลิคอปเตอร์
Microphone muted.
ได้บนเขาไอ้บ้านโอ๋ เขามีตัวนะ
แล้วใครเปิดฉากยิงกันวะ เฮ้ยมันกำลังจะวิ่งมาหาเราสองตัวแล้วที่ผมเห็นอะ ตรงเนี้ย
เมื่อกี้อะเหรอใครเปิดฉากอะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออ
พี่เองครับ
เฮ้ย สามแล้วสามแล้วสามแล้ว
ไม่ได้ซ้ายต่ำให้ เฮ้ยมันวิ่งออก
อยู่ไกล เฮ้ยมีเน็ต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 
เฮ้ยมีคนชิดเราเหรอ มีคนชิดเราเหรอ
เออใช่ใช่มีชิดถ้าชิดจะชิดตัวเดียวพี่
ไอ้นอนเจ็บมากไอ้นอนเจ็บมาก
ชิดน็อกแล้วชิดน็อกแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งมาโล่งๆตัวหนึ่ง
ไอ้ตัวนั้น
เฮ้ยใคร ผมมาเล่นหน่อยผมมาเล่นหน่อย ผมมาเล่นหน่อยผมมาเล่นหน่อย
ครับ
เข้าอีกตัวนึงเข้าอีกตัวนึง น้องสามแล้วน้องสามแล้วน้องสามแล้ว
เดี๋ยวต้องเข้าทาง
เฮ้ยใครมาไม่รู้พี่
น้อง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 
น้อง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 
มาผมพี่มาผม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 สองตัว
พี่ทีฝากทำหน่อยพี่ที่เมืองน้ำอะ
ได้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 
น้ำมีป่องเดียวด้วย
คิดแล้วนะ
ชิดแล้วใช่ชิดแล้วชิดแล้วนะ เอ้ยโดนเน็ตเต็มตีนอะไรอ่ะ
ที่เมืองน้ำเป็นตัวท้าย
น้องน้องน้องพี่จันน้อง
เอ้ยตีเดิม
มีอีกตัวหนึ่งปะ
นี่นะเวียดนามอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ในตีนั้นเลยที่เมืองน้ำอยู่นี่ตัว
ขับรถละ
ที่เมืองน้ำตัวท้ายอะยิงผมอยู่เนี่ย
หน้ามีตัวหนึ่งว่ะไถหน่อยดีกว่า
เจ็บมากเจ็บมากพี่ทีหลังหินว่า
โม ไอ้
เล่นเลย
เอ้
คำให้หน่อย
เล่นเลย
ยมันลงจะ
พี่จะไถ
โมช่วยเพื่อนได้
ทุบแล้วพี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงไหนตรงต้นไม้เหรอหมดแล้ว
หมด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 
หมดแล้วใช่ไหมไอ้ตรงเหลือตรง mark สองเฮ้ยเหลือตรง
หมดหมดใช่ใช่ใช่พี่เราทีหมด
mark หนึ่ง mark หนึ่งเจ็บมากปั๊มอยู่
ได้เสื้อได้เสื้อ
เฮ้ยมันเจ็บอีกพี่ทีอยู่หลังในสมองนะพี่
เอารถทำไม ขอเก็บของก่อนนะ
สวยครับ
หมดแล้วเหรอพี่
ที่เบอร์ริวอ่ะหันไปทางไหนก็น็อกว่ะ
เอาละเอาละ
คอมเพนเหรอ
แปดหาย
พี่ใจมีอังไหมพี่ตรงนั้นอะ
มีครับมาเอาได้เลย RMK ไปร่มมันดีกว่าพี่ดึงร่มให้
ดึงล่มนะไม่เอาดึงอย่างอื่นนะ
F โอเคโอเคโอเค ร่มไม่เฉย อุ้ยซอยซอยซอยพูซอยพู
เฮ้ยเหลือหนึ่งพี่แจนชุดหมอยอะ
โดนไปนั้นหนึ่งโดนไปนั้นหนึ่ง คุณรถสองตัวรถจี๊ปสองตัว รถจี๊ปขับแล้ว
ไปทางไหนอะ
เข้าไปไหน
อยู่ในสโมกอยู่อ่ะพี่ กูเอาเน็ตแล้วใส่อุ้ยเอ้ยเหี้ยเข้าหัวกูพ่อมึงอ่ะ มันขับขึ้นไปเห็ด
เฮ้ยในสโมองยังไม่ไปนะชุดหมอยอะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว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 
พี่เดียว
ไป
น็อกน็อกน็อก
แต่เพื่อนมาอยู่ห้องน้ำเพศ ขับไปไหนแล้ววะขับไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
มีแต่บ้านอะที่ยิงผมอะ
เหมือนมันขับลงไปบ้านนี่มั้งที่สามอะโม
บ้านยิง
อ๋อโอเค
ขับไปที่ไหมที่ยิงเข้าหัวกูบ้าปะวะ
บ้านน็อกบ้านน็อกบ้านน็อก
ไปเอาเครดิตสามพัน
บ้าน
เดี๋ยวพี่ไปรับไอ้โบ
ซ้ำไป 2 เมตรแล้ว
โอเคครับพี่
พี่รับเลยผมมีรถผมมีรถบ้านขวาสุดน็อกพี่
บ้านไหนเนาะ
หน้าขวาสุดน็อกใช่ไหม
ชั้นสอง
ไม่ได้ชนสามชั้น
ทีพี่ทีพี่ที
เจ็บมากบ้านแดง
โอเคผมชนสามชั้นให้
โอเคโอเคโอเค บ้านขวามี
สามชั้นก็มี
สามชั้นมีนะสามชั้นมีนะโบเอาสามชั้น
อีกตัวหนึ่ง
สามชั้นมี
แล้วเดี๋ยว
เออ
แล้วก็บ้านแดงเจ็บมาก
ชั้นแดงเจ็บ
ไม่เจ็บมากพี่ ฉันน็อกฉันน็อก
เหลือบ้านแดง
นี่มาชิด
หน้าบ้าน ไปข้างบ้านฝั่งขวา เข้าสามชั้นมา
น้องน้องบ้านผมน็อกแล้ว
แต่ตรงนั้นตัวเดียวละ
แต่บ้านแดงแล้วมั้ง เออ
มามาละมาละ
ไปพี่แจน
สวยครับ เฮ้ยมีคนนั่งเล็งอยู่ว่ะ โหแล้วเม็ดแรกก็หัวเลยเฮียเฮ้ยพี่ทีช
ฮัลโหลกูยังไม่ตาย น้อุง
บพี่ทีหน่อยชุบพี่ทีหน่อย
อ้าว
เอ้า
โห
<laughs>
กูน้อง
เอ้าผมไม่รู้ พี่แจนแล้วพี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
เออ
ถ้าพี่
กูไม่รู้
สี่ร้อยปิง
ทีไม่ตะโกน
จะว่า
สี่ร้อยพี่ปิง
มานะเว้ย
ใครเลย
สี่ร้อย
ไม่
เฮ้ยพี่ปิงสี่ร้อย
อยู่
ใครหรอก
พี่ปิงสี่ร้อย
กันสองคนเนี่ย
เฮ้ยพี่อังหน้าพี่ปิง400น่าสนใจปิงอยู่อันเนี้ย
ผมยิงอยู่เมื่อกี้
ปิง 400เฮ้ยมันไม่ชูเบ้า
โอ้โหผมยิงคนที่จะมาทำร้ายเรานะเว้ย
พี่ไม่เป็นไรมามันก็โดนอยู่ดี เฮ้ยปิงหายแล้วปิงหายแล้ว
ต้นยังลอยสูงอยู่ตัว
เฮ้ยค่าล่มด้วยมันมา shelter มันมา shelter โดดหน้าเราพี่เอาแม่งดี
บน shelter บน shelter
ไอ้เหี้ย
ไหนวะมันลงถึงไหนแล้วนะร่มอ่ะ
ขาดตรงหัวพวกพี่
บนหัวบนหัวอยู่เลยบนหัวพี่เลย
ไม่เห็นวะอ๋อเห็นแล้วแล้ว
ไม่โดนเลยอ่ะไม่โดนมานัดนึงโดนนัดนึง
เฮ้ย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 
ไปไหนวะพี่
ไปบ้านเนี้ย
ไปบ้านไปบ้านอู่บ้านอู่บ้านอู่
เฮ้ยเจ็บมาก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 
สามมันสาม
มันลงโล่งๆเลย
เข้าบ้านแดงไปกระดาษมีปะวะ
น้อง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 
เอ๊ะไม่ใช่กระดาษนะ
บ้านน่าจะมีนะพี่
เฮ้ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
สอง ผมเนี่ยบันไดพี่ดี
พี่ปีนพี่ปีน
บ้านฝั่งตรงข้ามก็มีนะเอ้ย
ผมเนี่ย
บ้านของตรงข้ามมี
มีคนโดดร่ม
ในห้องกลาง
บ้านของตรงข้ามมี
ลงมาอีก
ผมในห้องกลางผมในห้องกลาง
ร่มไหนอะ
เดดมาอ๋อโดดไปฟาร์มโดดไปฟาร์ม
โอเคโอเคโอเค
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไปห้องลึกนอกแล้วนอกแล้ว
สวยมันคือตี้ร่มอะมันมีไม่ครบ
บ้านตรงข้ามเอาไม่ยิงสัตว์ ไม่ยิงเหมือนกัน
เฮ้ยออฟเข้าหัวกูมึงบ้า
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยิงน้อง
เจ็บมากตัว
ใครตุงวะพี่
บ้านแดงสองตัว
พี่ทีใครตุงเมีย
<laughs>
ใครตุงวะ
พี่ เมื่อกี้พี่บอกเจ็บตรงอ่ะ
ใช่เหรอวะ
เออ
เจ็บตวงเจ็บตวง
เจ็บตัว
อ๋อตวงเหรอตวงเหรอ ใครเอาไปเอามันกับผมมั้งแค่นั้น
เฮ้ยเอามันเลยเหรอพี่
เอามันเหรอ
นอกวงเอาเลยมาดิเดี๋ยวกูจะซอยเคลิคอปเตอร์ให้ด้วย
ตัวเราหลังบ้าน
เฮ้ยนี่เราโดดร่มอีกแล้ว
ไปไปแจนไปไปไป
มา
ไม่แตกสองยางว่ะพี่แจนต้องรับว่ะพี่
มา มันมีกี่ตัว
เฮ้ยไปบ้านอู่สองตัวแล้ว
ไปบ้านอู่เลยพี่ไปบ้านอู่เลยไปบ้านอู่เลยว่ะพี่แจน
ให้ครับ
บ้านอู่สองตัวนะ
ให้ครับ โม่ครับระเบียงหน่อยโม่น้อง
กำลังมอง
ครับระเบียง
กำลังไปครับกำลังไประเบียงอู่ปะ
เดี๋ยวพลิกซ้ายให้เดี๋ยวพลิกซ้ายให้
เฮ้ยมันพลิกอยู่ซ้ายตัวนึงซ้ายซ้ายซ้ายบ้าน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 
ลงนรกไปดิ
สวย
ขวาขวาขวา
เฮีย
ขวามองไม่เห็นเลยวะ
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากสวย
ขวาน็อกขวาน็อกขวาน็อกแล้วขวาน็อกแล้วขวาน็อกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวหนึ่งแล้วพี่ต้องผมอ่ะ
เดี๋ยวไอ้เฮียโผล่
อ้าว
เฮ้ย
ใครวะ
อ้าวเฮียหมดละ M4 ใครไม่รู้ข้างนอกมันคุณตี้ป่ะ
เจ้าฟีดมัน
M4 อะ
ไอ้เฮียเห็ดหมี่
คนละตี้คนละตี้
ห่วยขวาไม่น็อก ไม่น่าเลยเนาะ นอกก็นอกวงไอ้เหี้ย เล่นให้รู้เล่นให้รู้เดี๋ยวว่าครูเล่นให้รู้
<laughs> เออเล่นเล่นให้รู้เล่นให้รู้
เล่นให้รู้
พี่อยากมาผมก็มาด้วยไงผมมาอยู่แล้วผมเอา
เอ
อ่า
หมดละ
ว่าทำแบบอย่างนี้คือไม่มีสมอง
ไม่เราแบบสนับสนุนความคิดกันอยู่แล้วไง
นั่นซ้ำอีก เอ support ซึ่งกันแล้วกัน แต่บางทีก็บ่อยไปนะไอ้เหี้ยโง่ เอามันให้หมดเลยมันมีเห็ดไอไซเลม
เออ ไม่มีรถไปอะดิ
รอข้ามเลยมันอยู่นอกวงแล้ว
ไอ้ตี้เห็นมันคือคนละตี้คนละตี้มั้ยหรือว่าตี้เดียวกัน
ใช่เห็ดคนละตี้เห็ดคนละตี้
เจอที่
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ก็คนละตี้เหมือนกัน
นี่คนละตี้นะ
แต่ตี้เดียวกับไอ้เหี้ยไซเลมเนี่ย
อ๋อมันคนละเออมันคนละตี้กับไอ้สายเลมว่ะ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย
เวียดนามโคตรเยอะเลยว่ะ